ขอสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Garena FreeFire อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้มันก็ได้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ ซึ่งนั่นเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ไปดูกันเลยนะฮะ อ่าซึ่งมันก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมหอคอยเฮอริเคนนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นชุดใหม่กับ skin ice wall ใหม่นั่นเองนะครับ นี่ skin ice wall ก็ จะเป็นประมาณนี้นะ ก็เป็น ice wall skin แรกที่มันมีเอฟเฟกต์นะครับผมนะ ซึ่งมันก็ได้เข้ามาพร้อมกับชุดใหม่ตัวนี้เลยนะครับ Thunder อะไรไม่รู้นะ อ่านออกแค่ข้างหน้า ซึ่งเขาก็จะให้เราสุ่มแบบ ยี่สิบห้า เพชรหนึ่งครั้ง แล้วก็กดแบบห้าครั้ง หนึ่งร้อย เพชรนะครับ แล้วมันก็จะมี กระเป๋าด้วยนะ ก็เขาให้เราใช้ของ สาม อย่างที่เราไม่ต้องการนะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นสิทธิ์หมุนฟรีได้หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ก็คือเอาง่ายๆเลยก็คือ เอาของ สาม อย่างที่เราไม่ต้องการเพื่อมาเปลี่ยนเป็นสิทธิ์หมุนฟรีได้หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ในกิจกรรมก็จะมีตามนี้นะ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นพวกกล่องสุ่ม skin ปืนแล้วก็ตั๋วสุ่มคูปองอะไรทั้งหลายแหล่นะ ซึ่งตอนแรกนะผมก็ได้สุ่มไปแล้วนะครับ ผมก็ได้สุ่มไปแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย เพชรนะ ก็ได้โทเค็นมาสี่โทเค็นนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้อัดตอนที่สุ่มไว้ให้ดูนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มาสี่โทเค็นแล้วนะครับ ซึ่งก็ ขาดอีกหนึ่งโทเค็นผมก็จะสามารถแลกชุดนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ เพชรนะครับ แล้วก็มาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับว่าโทเค็นอันสุดท้ายเนี่ย มันจะออกยากหรือเปล่า หรือว่ามันจะไม่พอนะ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ เพชรใช่ไหมแล้วก็มาเริ่มสุ่มกันเลย มาสุ่มไป ไม่ต้องแสดงอีก ไม่ต้องบอกอีกมา มันจะออกยากหรือเปล่านะ อันสุดท้ายมาขอกดข้ามเลยละกัน อ่ะโอเค เกลือ เกลือไปแล้วนะ ครั้งแรกก็เกลือไปแล้วมา โอ้โห ตอนสุ่มแบบยังมีท่าทางเปิดตัวยังมีแอนิเมชันอีก โอเคนะ อันสุดท้ายแบบมันก็ต้องออกยากเป็นปกติอยู่แล้วนะ มาขอกดอีกสักครั้งไป มาปล่อยมันลุ้นไปเองเลย อ่าโอเคนะครับผมนะ ก็เกลือไปทำตามระเบียบนะ ซึ่งเดี๋ยวผมขอแบบลองย่อยดีกว่านะ เผื่อมันจะดวงดีแล้วก็แบบมันจะออกนะ ก็ไม่ต้องเปลืองเพชรสุ่มนะครับผมนะ พวกนี้ผมต้องการก็ส่งเข้าห้องแต่งตัวไปให้หมดเลยนะ พวกกล่อง skin ปืนอะไรอย่างนี้นะ มา แล้วก็อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นสิทธิ์หมุนฟรีไป จะได้หรือเปล่า อ่าโอเคนะครับผมนะ เกลือก็ต้องใช้เพชรสุ่มต่ออีกเช่นเคยนะฮะ จะได้หรือเปล่าครั้งเนี้ย อ่ายังยังไม่มา ยังไม่มา ยังคงเกลืออยู่ หมดไปสี่ร้อยเพชรแล้วนะ ขอกดสุ่มแบบหนึ่งครั้งดูบ้างนะครับ อ่ะโอเคหนึ่งครั้งก็เกลือนะ มา ขอแบบอีกสักครั้งไป แล้วก็เดี๋ยวลองไปลองย่อยกันดูนะครับ อือหือได้กระเป๋ามา จะเอามาทำไมกระเป๋าเนี่ย โอ้โห มาเดี๋ยวผมขอแบบย่อยดีกว่านะครับ ย่อยไปสี่ครั้งมันจะได้หรือเปล่า โอ้โหไม่ได้โคตรเกลือ อย่างเกลือ มาสุ่มไปสุ่มไป ก็ยังคงเกลืออยู่นะครับมาก็กดสุ่มต่อไป ครั้งนี้ผมว่าได้ผมว่าต้องได้อะเออมาแล้ว อือหือ อือหือกดจะมานะอันสุดท้ายอ่ะก็ โอเคนะครับผมก็ได้โทเค็นมาครบห้าอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราได้โทเค็นมาครบแล้วนะก็ไอ้พวกของพวกนี้นะครับเราก็ส่งเข้าห้องแต่งตัวไปให้หมดเลยนะครับก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นสิทธิ์หมุนฟรีแล้วนะถ้าไม่อยากได้อะไรถ้าไม่อยากได้ของรางวัลอะไรในหน้านี้เพิ่มเติมนะครับก็ ถึงจะสุ่มไปมันก็ไม่ได้โทเค็นแล้วนะเพราะว่าโทเค็นมันครบแล้วนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวก็มากดรับชุดกันเลยนะครับ มากดรับไป นี่โอ้โหขนาดกดรับชุดยังมีท่าเปิดตัวนะโคตรอลังการเลยนะชุดเนี้ย นะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอสรุปเพชรให้เพื่อนๆก่อนนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยผมเสียเพชรไปเท่าไหร่ก็ได้สรุปเพชรมาให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทั้งหมดผมก็เสียเพชรไป สองพันยี่สิบห้า เพชร สองพันยี่สิบห้า เพชรนะครับผมนะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ตอนแรกผมก็กดสุ่มไป หนึ่งพันสี่ร้อย เพชรนะแล้วก็ผมมาสุ่มต่อตอนนี้ที่อัดคลิปนะผมก็สุ่มไปหกร้อยยี่สิบห้าเพชรนะครับรวมๆก็เป็น สองพันยี่สิบห้า เพชร เดี๋ยวก็ไปดูอย่างแรกกันก่อนเลยนะครับที่ผมได้มานะก็จะเป็นก็จะเป็น skin ice wall ตัวนี้นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็น skin ice wall ตัวนี้นะที่ผมได้มาที่ผมไปสุ่มมาได้มาสี่โทเค็นแต่ผมไม่ได้อัดคลิปนะ อ่ะดูใกล้ๆกันเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็เป็น skin ice wall ที่มีเอฟเฟกต์ skin แรกเลยนะครับก็จะเป็นลายแบบ เป็นรูปแบบสัญลักษณ์สายฟ้านะข้างหน้าแล้วก็จะเป็นแบบสีทองทองดำๆอะไรประมาณนี้นะ ก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมนะข้างหน้า อ่ะเมื่อถือก็เวลาเป็นเวลาถือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไฮไลท์ของเราเลยก็คือจะเป็นชุดนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นชุด Thunder ตัวนี้นั่นเองนะก็จะเป็นไฮไลท์เลยนะครับตัวนี้นะ มาเราก็กดเปิดใช้งานไปเลย ซึ่งชุดนี้นะครับผมนะมันก็จะมีห้าชิ้นนะก็จะมีเป็นทางด้านของเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็แว่นตาของมันนั่นเองนะครับ ก็ทรงผมของมันเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยนะทรงผมมันก็เป็นทรงผมหนึ่งที่แบบเออผมมองว่ามันเฟี้ยวดีนะทรงผมมันอะ แล้วก็ในทางด้านของเสื้อ เสื้อมันเสื้อมันก็ไม่สามารถซ่อนกระเป๋าได้นะโอ้โหน่าเสียดายนะที่จริงน่าจะทำซ่อนกระเป๋าได้นะชุดเนี้ย อ่ะก็นี่นะครับผมเมื่อเวลาใส่หน้าล็อบบี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นตามนี้นะ ซึ่งผมก็มองว่ามันสวยมากๆเลยนะชุดเนี้ยผมมองว่ามันเท่เท่มากๆเลยนะ ก็ผมก็หมดเพชรไปแค่ สองพันยี่สิบห้า เพชรนะครับก็ น่าจะหมดไปเยอะนะชุดเนี้ยผมเห็นแบบเพื่อนๆก็สุ่มกันไปแบบหมด เพื่อนๆผมนะก็สุ่มกันไปหมดแค่ สองพัน เพชรประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เพชรก็ได้แล้วนะครับก็มันน่าจะล็อกอยู่ประมาณนั้นนะ ถ้าใครอยากได้ก็เข้าไปสุ่มได้เลยนะครับก็ประมาณ สองพัน เพชรนะถ้าชอบก็ซื้อถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะครับเปลืองตังค์นะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับซึ่งสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ